สวัสดีครับ วันหยุดออกมาอีกแล้ว <laughs> ตามติดชีวิตเรานะครับ ก็ ครั้งก่อนไป ส่งลูกสาวคนโตไปราชภัฏบุรีรัมย์นะครับวันตอนตอนเย็นนี้ก็ไปรับลูกสาวคนเล็ก ลูกสาวคนเล็กไปเรียนพิเศษ คือเรียนตั้งแต่เช้าแล้วแหละจนกระทั่งนี้เรียนพิเศษต่อเลิกหกโมงกว่าเนี่ย ออกไปรับลูกสาวคนเล็กอีกแล้วนะครับ ก็สมองโล่งช่วงนี้สมองโล่งเพราะว่าตอนที่ ไปส่งลูกสาวคนโตขากลับได้ความคิดดีๆว่าอย่าคิดเยอะ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดเยอะ <laughs> จริงๆอย่าคิดเยอะ ถูกต้องอย่าคิดเยอะ ทำอะไรก็ได้อย่าไปคิดเยอะ ขั้นตอนสลับซับซ้อนยังไงก็อย่าไปคิดเยอะเอออย่าไปคิดเยอะได้แล้วความคิดดีๆตรงนี้ได้แล้วมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเออสมองมันโล่งขึ้นเพราะคำว่าอย่าคิดเยอะนะครับนะก็คุณภรรยาก็ลงหากับข้าวให้คุณลูกสาวนะ โอ้ไม่น่าจะมาง่าย <laughs> ก็อย่าคิดเยอะเป็นคำพูดที่ดีมากและเพราะมากผมอยากจะใช้คำนี้แหละ เดี๋ยวต่อๆไปก็จะจะจะเริ่มใช้คำนี้ให้บ่อยๆมากขึ้นมันทำให้สมองดู โล่งๆคิดอะไรออกเร็วนะมันทำให้เราใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า ชอบอีกคำหนึ่งคือชีวิตใช้ซะเนี่ยชอบมากๆคำนี้ชีวิตใช้ซะเรามีชีวิตเราเกิดมามีชีวิตใช้ชีวิตซะเออชอบมากๆอ่ะตามแต่ชีวิตเราช่วงหลังนี่มีสาระ <laughs> ได้ความคิดเยอะเพราะว่าตอนนี้เราก็ อายุจะเข้าเลขห้าแล้วนะครับก็พยายาม ทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตมีสุขภาพที่แข็งแรงสุขภาพจิตสุขภาพใจที่สมบูรณ์ที่สงบปล่อยวางให้ได้สงบเยือกเย็นนั่นแหละคืออยากได้ความสุขแบบนั้นความสงบทางจิตใจนะครับเดี๋ยวไปต่อตอนเจอลูกสาวนะครับ รอลูกสาวอยู่นะครับ โอ้ยจะมาตอนไหนเนาะนี่หกโมงกว่าแล้วนี่หกโมงจะครึ่งแล้วนะครับนี่ก็รออยู่หน้าโรงเรียนเนี่ยนะครับเรียนพิเศษครับวันนี้เรียนพิเศษ โอ้โหรถราก็เยอะแยะวิ่งกันให้ขวักไขว่เลย โอ้โหอันนี้ถ่ายอยู่หน้ารถนะครับ ว่าจะใช้กล้องหน้ารถกล้องคงไม่ละ <laughs> อารอลูกสาวอยู่นะครับเดี๋ยวลูกสาวมา ครับผม อ้าวเลิกเรียนแล้ว กำลังจะเดินมานู่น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 คือจะไปรับตรงนู้นก็ ที่จอดรถหายากครับหายาก เออนั่นไงเดินมาแล้วเดินมาแล้วนี่ ที่รถข้างหน้าคือรถผู้ปกครองทั้งหมดเลยนะครับรถผู้ปกครองก็จะเออมารับ ลูกหลานนะครับนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะเจอกัน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้สวัสดีครับ